และสำหรับในช่วงนี้นะหยวนก็มีสิทธิพิเศษมาฝากสำหรับแฟนๆบันเทิง 108ด้วยนะค
ใช่แล้วอืม
ใช่เลยครับ
ะ
อืม
นั่นก็คือ
ตัว Nutroxsun ที่บอกนี่แหละครับเพราะว่าปกติเนี่ยก็กล่องละ590นะครับถ้าเกิดว่าซื้อ6กล่องเนี่ยก็จะ 3,540 บาทแต่ตอนนี้เนี่ยราคาคุณเจนนี่เนี่ยโทรไปปุ๊บเนี่ยบอกได้เลยราคาคุณเจนนี่ปุ๊บเหลือเพียงแค่
อืม
2,400 บาทครับ
6 กล่อง
อืม
2,400 บาทจำกัดสายไหม
ใช่เลย
30สายไง
30ท่านแรก
30 สายแรกเท่านั้น
อืม
จะได้สิทธิพิเศษครับ
นะ
อืม
เราจะแถมอีกเป็นเขาเรียกว่ามาร์กหน้าอีกท่านละ6ชิ้นครับ
โอ้ถ้าโทรทัน
โอ้โห
30 ท่านแรกก็จะได้รับมาร์คหน้าไปเพิ่มอีก
ครับผม
6 ชิ้นด้วยแล้วราคา
ใช่เลยฮะ
6 กล่องก็จะเป็นราคาแค่เพียง 2,400 บาทด้วย
อยาก
ใช่
โทรไปได้ที่หมายเลข
รู้ 1607ครับบอกได้เลยว่าโทรไปแล้วก็ส่งฟรีด้วยและที่สำคัญเลยคือไม่ต้องรีบชำระเงินครับเพราะชำระเงินปลายทาง
อืม
รับของก่อนแล้วก็ชำระเงิน
คือตัดปัญหาว่าจะไม่ได้รับของหรืออะไรคือจะได้ไม่ต้องกังวล
ใช่ ใช่
อืม
คือของถึงมือค่อยจ่ายตังค์
เลย ถึงมือใช่แต่ว่าคุณต้องอยู่บ้านนะครับ ไม่ <laughs> ให้ของไปถึงปุ๊บคุณไม่อยู่บ้านคุณอยู่บ้านรอรับของด้วย
นะ นะโทรไปที่หมายเลข 1607เขาส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยด้วยย้ำอีกรอบนึงค่ะ
1607 ครับผม วิธีการง่ายๆเลยนะฮะบอกแล้ว
อืม
Nutroxsun เนี่ยนะครับเคล็ดลับนี้ใช้มาเรียบร้อยแล้ววิธีการทานง่ายๆวันละ1ซองเท่านั้นเอง
ค่ะ โอ
อืม
ฉีกปุ๊บลงน้ำไม่ต้องเยอะถ้าชอบอร่อยคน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 แป๊บเดียวแหละฮะแล้วดื่มได้เลยแต่ว่าพยายามดื่มน้ำตามเยอะๆนะครับแล้วก็ทานตอนท้องว่างตื่นเช้าหรือว่าก่อนนอนก็ได้
้ ค่ะ ค่ะ
อืม
ง่ายๆแค่นี้โอ้โห
คุณหยวนกับคุณเจนนี่การันตีเลยว่า
นี่ ใช
ใช่
ได้ผ่ลจริงๆนะครับ
6 กล่องค่ะ
1607ครับ
ใช่6 กล่องราคาพิเศษเหลือ
อืม
2,400 บาทโทรให้ทัน 30 สายแรกก็ยังได้รับของแถมคือ
มาร์ค
มาร์กหน้าท่านละ6ชิ้นด้วย
มาร์ค
อืม
ครับ
ไปด้วยนะเพราะฉะนั้นรีบโทรด่วนเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณหยวนมากค่ะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ครับพี่พศครับขอบคุณมากครับ
ครับผมใครรักสุขภาพก็อย่าลืมโทรไปนะครับ1607นะครับ
ะ ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับขอบคุณเพนฟินซิมเติมเงินอีโคโทรถูกไม่ดูดเน็ตครับ
กราวิทัสคาโท1781ค่ะ
ขอบคุณหลินจมินครับ
ครีมเปลี่ยนสีผมโลแลนอโรมาโรสค่ะ
ครับขอบคุณซอเค็มแต่ดีครับ
และครีมกันแดดล่องหนเคที่ดอล Invisible Sun Protection SPF 33 PA บวกบวกบวกจากคามาดนะคะวันนี้หมดเวลาแล้ว
ครับขอบคุณแฟนๆรายการด้วยนะครับที่
ขอบคุณแฟนๆรายการขอบคุณ SMS
ใช่แล้วครับผม
ขอบคุณแฟนๆ Instagram ที่เข้ามาพูดคุยกับเราด้วยเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะสวัสดีค่
ครับ ฮะ
สวัสดีครับ
ะ